ม เดดสเปซ กันนะครับ คุณเข้ามาในฟูลแชร์แล้วกดมา เดดสเปซ แล้วกดอันแรก แล้วกดมาเปิดด้วย เปิดด้วย โอเคครับ เปิดด้วยให้คุณรอมันโหลดให้เสร็จครับอย่าให้มันดับครับ เออไม่ใช่สำหรับคุณ ครับ ให้คุณโหลดให้เสร็จ โอเค โอเคครับรอมันโหลดให้เสร็จแล้ว ให้เสร็จแล้ว ให้เสร็จแล้วรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งครับ เอาเสร็จแล้วเหรอ ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็ กดกากบาทเลยแล้วกดมา ครับ แล้วเปิดด้วย
ให้ฉันเดานะต้องเป็นพวกตัวปัญหามีขนแซนตาคลอสอีกแล้วแน่
โอเคครับเห็นไหมครับมันก็จะได้มาแล้ว
แต่ว่า มันมาช้าไปฉันได้ถั่วมาแล้ว
เก็บรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันเอากำไปไหนแล้ว โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ